รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รุ่งเรืองฤทธาศักดาเดชได้ดำรงนาคเรศเขตขัน ราชธาของกรุงปุเรปัน ถัดนั้นของดา ธานี องค์หนึ่งครองกลังบุรีรัตน์ องค์หนึ่งครองสิงหสารีเฉลิมโลกโลกา ธาตรีไม่มีผู้รอต่อรี ระบือลือทั่วทุกประเทศย่อมเกรงเดชเดชา อาญาสิทธิ์บำรุงราชดับเข็นอยู่เป็นนิจ โดยทางทศพิธ
ตั้งแต่เรา
ราช
ได้เริ่มวางแผนนะครับละครเรื่องสุดหัวใจเจ้าชายเทวดาครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับว่าทีมงานเนี่ยเราคิดอยู่เสมอนะครับว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ไม่ธรรมดานะครับมีสามหลักใหญ่ๆที่ต้องทำนะครับอย่างเช่นเรื่องแรกนะครับละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของผู้ทรงอิทธิพลผู้มีบารมีผู้มีอำนาจเพราะฉะนั้นยานพาหนะของตัวละครต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับคือยานพาหนะของเจ้าหญิงเจ้าชายในละครเรื่องนี้นะครับคือเราถ่ายฉากรถหรูๆก็ต้องลงทุนสูงอยู่แล้วต้องใช้เงินจำนวนมากอยู่แล้วแต่นี่เครื่องบินนะครับไม่ใช่เครื่องเดียวด้วยคือถ้าท่านผู้ชมเชื่อหรือว่าสมจริงสมจังเราจะต้องทำสนามบินส่วนตัวนี้นะครับให้มีเครื่องบินเยอะๆแล้วแต่ละลำก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแถมเรายังใช้กล้องสามมิติด้วยสำหรับฉากนี้ ส่วนในเรื่องการถ่ายทำเครื่องบินให้สวยในแต่ละช็อตแต่ละภาพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะเครื่องบินแน่นอนบินเร็วอยู่แล้วเวลา take off ขึ้นไปกล้องอยู่ในรถตู้นะครับแล้วก็วิ่งคู่ไปกับเครื่องบินกว่าจะได้ภาพแต่ละภาพแน่นอนครับรถตู้นี่วิ่งไม่ทันเครื่องบินตอน take off แน่เพราะฉะนั้นเครื่องบินเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นลงหลายเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ ในสุดหัวใจเจ้าชายเทวดาเนี่ยนะครับแน่นอนพระเอก Inow ต้องหล่อเท่มีเสน่ห์สาวเห็นสาวต้องกรี๊ด พอเราตีความเรื่องนี้เสร็จแล้วนะครับเราจำเป็นต้องเปิดตัวพระเอกในผับหรูผับที่ perfect นะผับที่แพงๆเพื่อที่จะให้สาวกรี๊ดให้ได้ ซึ่งเราได้ผับจริงๆนะครับซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำแต่ทุกคนรู้กันดีว่าเวลาที่เราจะไปถ่ายผับเนี่ยนะครับเราต้องถ่ายตอนที่เขาปิดเรามันต้องถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนเพราะเป็นฉากใหญ่ถ้าจำไม่ผิดนะครับผู้กำกับบอกว่าเราถ่ายกันยันสว่างเลยครับคือตอนกลางคืนก็ต้องรอให้เขาปิดก่อนถึงจะเริ่มถ่ายได้แน่นอนต้องไปเริ่มงานตอนตีสอง คือสาวๆจำนวนมากต้องพร้อมใจกันกรี๊ด Inow ตั้งแต่ตอนตีสองเจี๊ยวจ้าวมาทั้งคืนเลยครับกรี๊ดไม่หยุดว่างั้นเถอะครับก็อยากจะเรียกฉากนี้ว่าฉากดังกรี๊ดดังๆไงแหละครับ
เข้ามาทำเธอเข้ามาทำให้เกิดพลังข้างในเธอมีแรงบันดาลใจให้ความรักฉันไปต่อเงินคุณเขากี่พันเม็ดฝนไม่ทำให้ต้องรั้งรอเปิดเกมรุกเพื่อคำว่ารักไม่ขอตั้งรับต่อไป สุดขอบฟ้าแม้จะยาวไกลแผ่นดินน้ำกว้างใหญ่ไม่เท่าความรักโปรดรู้ว่าทั้งหัวใจเมื่อมีคำว่ารัก
มาถึงเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายนี่ก็คือนะครับพระเอกนะครับมีความสามารถเหนือมนุษย์เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับมีความเก่งกาจในการต่อสู้แน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ฉากบู๊นั่นเองแต่ไม่บู๊ธรรมดาครับบู๊แบบโอเวอร์ให้สมกับความเก่งกาจของพระเอกนั่นเองครับความสามารถของเขาก็คือขี่ซุปเปอร์ไบค์ไล่ล่าคนร้ายนะครับแถมต้องหลบกระสุนที่ผู้ร้ายยิงใส่ไปใส่มาด้วย นะครับเพื่อให้สมจริงแล้วก็ต้องปิดถนนถ่ายทำกันเลยนะครับเพราะไหนจะรถพระเอกนะครับรถผู้ร้ายรถกองถ่ายรถเครนที่จะช่วยพระเอกของเราก็โดดจากมอเตอร์ไซค์ลอยจากมอเตอร์ไซค์โดดเข้าไปในรถของผู้ร้ายก็ไปสู้กับผู้ร้ายบนรถที่กำลังขับหนีอยู่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ถ่ายทำนิ่งๆทุกอย่างมีการ movement มีการเคลื่อนที่ไปหมดนะครับโอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันกว่าจะได้ภาพที่เราฝันเอาไว้ได้พูดง่ายๆว่าผู้คนผ่านไปผ่านมาให้ความสนใจกับละครของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะเป็นฉากใหญ่ครับและเป็นฉากที่ตื่นเต้นอันตรายด้วยซ้ำไปครับ อันที่จริงนะครับพระเอก Inow ของเราเนี่ยครับไม่ได้สู้แต่เหล่าร้ายเท่านั้นนะครับแม้แต่วินาทีแรกที่พระเอกของเราเจอนางเอกก็ต้องปะทะกันก็ต้องบู๊กันแล้วนะครับแต่ไม่ได้บู๊กันที่พื้นดินต้องใช้สลิงดึงขึ้นไปนะครับแล้วบู๊กันกลางอากาศโอ้โหกว่าจะได้ภาพนี้ขึ้นมานางเอกพระเอกของเราเรียกว่างอมเลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้ภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
แต่บุษบาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งทำได้ทุกอย่างขี่ม้ายิงธนูทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนเป็นผู้หญิงเก่งก็คือถ้าคิดว่าตรงกับเจี๊ยบตรงไหนเนี่ยก็คงคิดว่าตรงกับตอนตรงที่เราเหมือนกับเราเราทำได้หลาย ๆ อย่าง เคยเรียนเทควันโดเลยค่ะเพราะในเรื่องต้องมีบทบู๊อะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกนะคะ
พร้อมกับเครื่องเพชรร้อยล้าน
ที่ที่ต้องออกมาตอนหลังสุดนี่คือต้องแบบระวังตัวมากที่สุด เพราะว่าโอ้เครื่องเพชรเนี่ยอลังการมากๆเลย
ใช่ อ่าทักทายแล้วก็
เรื่องนี้นะคะก็จะมีการความอลังการในด้านการแต่งกายมาก ในวันเปิดตัวของงานก็มีการแบบว่าทางกองได้แบบว่าไปยืมเครื่องเพชรมาสองร้อยล้านให้มาใส่ในกอง แล้วก็แต่พอมาแสดงจริงเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกนะคะ
ส่วนบุษบาเองก็เลือก ลักษณะเครื่องประดับซึ่งออกเป็นแนว ไทยนะครับเน้นลายไทยเครื่องเพชรรวมกันของชุดของบุษบาก็ตกแล้วเกือบประมาณเจ็ดสิบกว่ากะรัตนะครับส่วนของทางจินตลาก็เลือก ในลักษณะซึ่งดูแล้ว modern ขึ้นอาจจะเข้ากับยุคสมัยนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ หน้าผมแล้วก็เครื่องประดับแต่ character ของตัวละครเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง เห็นรูปแบบแล้วก็เห็น layout ของฉากแต่ละฉากด้วยนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือที่บุษบาใส่นะครับก็จะเป็นชุดที่เรียนไปก่อนหน้านั้นเป็นชุดลายกนกน้ำหนักเจ็ดสิบกะรัตกว่าก็เป็นชุดซึ่งเข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้ากับชุดของบุษบามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหูแล้วก็แหวนนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากลายกนกไทยของเรานี่เองนะครับก็จะทำให้ส่งเสริมในเรื่องของ character หรือว่าตัวละครให้ ตัวจินตลาเองเนี่ยดูแล้วอ่อนวัย
ขอบฟ้าแม้จะยาวไกลแผ่นดินน้ำกว้างใหญ่ไม่เท่าความรักโปรดรู้ว่าทั้งหัวใจ